คลิปเสียงหลุดออกมาต้องยอมรับว่าก็มีหลายฝ่ายกดดันให้ท่านนายกเนี่ยลาออกหรือว่ารับผิดชอบ อาจจะหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนกำลังพูดถึง
ครับ
36 สวค่ะ ที่ล่าสุดไปขอศาลรัฐธรรมนูญนะคะ พิจารณาสั่งนายกในเบื้องต้นให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนนะคะ หลังจากที่มองว่านายกมีพฤติกรรมที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตและฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงปมคลิปเสียงต้องบอกว่าร้อน แล้วก็สะเทือนเก้าอี้ท่านนายกจริงๆ เพราะว่ามีความเคลื่อนไหวจากกลุ่มสวค่ะ คุณมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภาทำหนังสือถึงศาลรัฐธรรมนูญ ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นพิจารณาวินิจฉัยตามคำร้องของพลเอกสวัสดิ์และสมาชิกวุฒิสภา 36 คนนะคะ ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 ความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรสิ้นสุดลง และขอให้ศาลรัฐธรรมนูญโปรดมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยรับทราบหรืออนุญาตให้คณะสมาชิกวุฒิสภาผู้ร้องจำนวนทั้งหมด 36 คน ที่มอบให้พลเอกสวัสดิ์ทัศนาสมาชิกสวเนี่ยค่ะ เป็นผู้ดำเนินการก็คืออยากจะให้ทางศาลรัฐธรรมนูญนั้นวินิจฉัย
ครับ
แล้วให้ท่านนายกนั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนนะคะ
ครับผมเพราะอย่างที่บอกนะฮะว่าทางพรรคเพื่อไทยเองเขาก็มีการออกมายืนยันชัดเจนนะครับว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารนั้นจะไม่มีการลาออก
ค่ะ
หรือยุบสภาด้วย
ใช่
ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวเยอะแยะมากมายเลยบอกว่าเดี๋ยวมีการไปประชุมเรื่องของร่างงบประมาณต่างๆเสร็จเรียบร้อยจะยุบสภาจะลาออกซึ่งยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
ค่ะ
โดยเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของนายสรวงศ์เทียนทองครับเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะฮะก็ได้มีการออกมายืนยันชัดเจนเลยครับว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนั้นจะไม่มีการยุบสภาแล้วก็จะไม่ลาออกด้วยนะฮะหลังจากมีกระแสข่าวครับว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกเนี่ยอาจตอบรับข้อเสนอจากพรรคการเมืองบางพรรคครับด้วยการลาออกหรือยุบสภาหลังผ่านการลงมติร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 ในวาระที่ 3 ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณสรวงศ์นะฮะยืนยันครับว่านายกนั้นจะยังคงเดินหน้าในการทำหน้าที่แก้ไขวิกฤตต่างๆที่ประเทศกำลังเผชิญอย่างเต็มความสามารถครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาชายแดนไทยกัมพูชารัฐบาลณตอนนี้ก็กำลังดำเนินมาตรการในการตอบโต้ที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นทั้งด้านการทูตและก็ด้านความมั่นคงด้วยรวมไปถึงปัญหาวิกฤตภาษีทรัมป์ครับที่รัฐบาลนะฮะก็อยู่ระหว่างการเร่งผลักดันการเจรจาอย่างจริงจังและได้รับการตอบรับอย่างดีจากคู่เจรจาและรัฐบาลครับก็จะใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่จนครบวาระนะฮะในการที่จะผลักดันการปราบปรามยาเสพติดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่าครองชีพแล้วก็อีกหลายนโยบายเลยเพราะฉะนั้นยืนยันครับว่าจะมีการเดินหน้าทำงานต่อไม่ลาออกและไม่ยุบสภากันด้วย คำถามต่อมาคุณผู้ชมครับในช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้หลายคนบอกว่าประกาศหาคนหาย
คุณพ่อนายกหายไปไหน
นั่นนะสิหายไปไหนเห็นว่าเงียบเลยไม่ออกมาพูดอะไรเลยนะฮะแต่ล่าสุดคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ทางด้านของคุณจักรภพเพ็ญแขอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาโพสต์ภาพนี้ครับนี่ภาพนี้เลยนะฮะเป็นการถ่ายคู่กับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็นายสุภัยพลนะฮะผ่านทาง
<chuckles> ค่ะ
Facebook พร้อมกับมีการเขียนข้อความว่าท่านนายกทักษิณสบายดีฝากขอบคุณที่เป็นห่วงนะฮะ
ค่ะ ก็ดูแล้วก็โอเคกันอยู่นะคะ
ครับ ยังโอเคกันอยู่
ยังโอเค
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ